เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม
ร้าน
เขาว่ามืออาชีพที่เอาแต่พูดนะไม่มีหรอก มืออาชีพตัวจริงก็ไม่ใช้ปากพูดให้มากความหรอกนะ
ไหว
แต่มืออาชีพต้องพูดด้วยฝีมือต่างหาก พวกแกใช้อะไรพูดล่ะ
อยากเอาเมอร์ซี่ได้ปะเกียดตายแล้วตายบ่อย โอ้แต่เขายังแรงอยู่นะ ซุ้มโนเลือดเยอะทั้งคู่เลยพี่ ตายซะโอ้ย 26M อุ้ยสวย เอาดิพาก็ล่วงเหมือนกัน มาดิซุ้มโน กลัวที่ สวยพี่ไอ้ 26M โอเคสวย 34M พาตาย โอ้ยตายไปเลยตายน่าจะไหว น่าจะไหวน่าจะไหวทำไมพระทำไม แตกดีน้อง สวยพี่ข้าว ตายไปเลยเอาแล้ววะ วินาทีที่ผมกดเสา ผมกดเสาพี่จังหวะนี้ผมกดเสาแอดเลมอน ตายผมกดเสาแล้ว ไหม
ฮอลิเดย์ชอบกดอ่ะ
ว้าว
ไปกดไหม
ไอ้น้องชัยชนะอยู่ที่พี่ แต่
ไหนมา
<laughs> พอละมั้งงั้นน่ะ ที่มันเหนื่อยนะ พี่ไอ้ว่าไงพี่ไอ้กดต่อเหรอหรือยังไงผมถามจริง
พอแล้ว
<laughs> ขามาของเราตอนนี้อะ
<laughs>
<laughs>